เวลา สิบสองนาฬิกาหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังค่ายเปรมติณสูลานนท์อำเภอน้ำพองทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลทหารม้าที่สามซึ่งเริ่มวางแผนงานดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยจัดสรรพื้นที่ให้แก่ ห้า หน่วยงานที่ขึ้นตรงกับกองพลดำเนินงานสนองพระราชดำริส่งเสริมให้กำลังพลมีทักษะความรู้ทั้งในด้านเกษตรกรรมและปศุสัตว์ซึ่งผลผลิตที่ได้จะส่งให้โรงเลี้ยงเพื่อประกอบอาหารเลี้ยงแก่กำลังพล รวมทั้งวางจำหน่ายในราคาถูกให้แก่กำลังพลและประชาชนรอบค่ายสำหรับการดำเนินกิจกรรมตามพระราชดำริอาทิโครงการศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือปัจจุบันได้เพาะเลี้ยงเป็ดไข่พันธุ์บางปะกงและทดลองเลี้ยงไก่พันธุ์ชีท่าพระไก่พื้นเมืองของจังหวัดขอนแก่นเป็นไก่ขนาดกลางสีขาวเลี้ยงง่ายเนื้อแน่นนุ่มโปรตีนสูงมีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำและมีโอเมก้าสามสูงโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองเป็นแปลงปลูกผักปลอดภัยแบบผสมผสานที่จัดแบ่งให้กำลังพลน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรมควบคู่กับการดำเนินโครงการเพาะปลูกไม้ผลทางนี้มีผลผู้คนรักกันซึ่งได้รับพระราชทานกิ่งพันธุ์จากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดสระบุรีและโครงการผลิตไม้ผลพระราชทานบ้านชวดบัวจังหวัดนครนายกรวมเจ็ดชนิดประกอบด้วยมะม่วงมะขามเปรี้ยวมะขามเทศฝรั่งขนุนมะยมและมะขามป้อมส่วนโครงการผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานเหนือดำเนินงานเพาะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดาเพื่อสะสมสำรองไว้เป็นพันธุ์ปลาพระราชทานแก่ประชาชนตามแนวชายแดนหรือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลเป็นแหล่งอาหารโปรตีนให้กับกำลังพลและแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปได้นำไปเพาะเลี้ยงโอกาสนี้ทรงปลูกต้นมะม่วงมหาชนกซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาได้ส่งเสริมการปลูกให้เกษตรกรทั่วทุกภูมิภาคและทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดาจากโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านบางขอมจังหวัดนครนายกจำนวน เก้าพัน ตัวลงในอ่างเก็บน้ำเพื่อเป็นแหล่งเพาะขยายพันธุ์ในพื้นที่โครงการต่อไป ทั้งนี้กำลังพลที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโครงการนอกจากจะได้ความรู้ที่สามารถนำไปประกอบอาชีพหลังปลดประจำการแล้วยังได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักเพื่อนำกลับไปเพาะปลูกสร้างรายได้ลดรายจ่ายในครอบครัวและขยายผลสร้างเครือข่ายในชุมชนที่อยู่อาศัยได้อีกด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ค่ายศรีพัชรินทร์อำเภอเมืองซึ่งเข้าร่วมโครงการเมื่อปี สองพันห้ ร้อยหกสิบ บนเนื้อที่ประมาณ สิบ ไร่ ก่อนที่จะขยายพื้นที่โครงการเป็น ยี่สิบ ไร่ โดยใช้ไดโนเสาร์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น มาเป็นแนวคิดในการดำเนินโครงการ เช่นฝึกสอนให้กำลังพล ปลูกผักบนดินไดโนเสาร์ เชื่อมโยงกับอุทย-อุทยานธรณีขอนแก่น ที่พบไดโนเสาร์ ส่วนซุ้มต้นรางจืดนอกจากจะเป็นร่มเงา ยังนำมาผลิตเป็นครีมใช้บำรุงผิว ซึ่งร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีด การผลิตสารป้องกันศัตรูพืชและปุ๋ยชีวภาพ การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน และการผลิตน้ำจุลินทรีย์จากหน่อกล้วย มาใช้ป้องกันโรคพืช ส่วนด้านปศุสัตว์จัดทำโครงการเป็ดสบายใจไก่สบายดี เป็นการเลี้ยงแบบไม่ขังไม่ทรมาน จัดที่อยู่อาหารน้ำให้อย่างเหมาะสม แต่ละวันจะมีการเล่นดนตรีพื้นบ้านให้กับเป็ดและไก่ ช่วยเพิ่มผลผลิตไข่ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ไข่เป็ดกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฟอง จากแม่เป็ด สองร้อยสามสิบ ตัว นอกจากนี้โครงการได้ร่วมกับจังหวัดขอนแก่น จัดทำโครงการเลี้ยงปูนาพาเพลิน สายพันธุ์พระเทพ เป็นปูนาที่เจริญเติบโตได้ดี ลำตัวหนา สีม่วงอมดำ เป็นที่ต้องการของตลาด ขายได้ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ส่วนการปลูกพืชผัก เป็นการปลูกผักปลอดภัยตามมาตรฐาน เพื่อผลิตพืชให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัย ปลอดศัตรูพืช และคุณภาพเหมาะสมในการบริโภคเน้นวิธีการควบคุม และป้องกันการเกิดปัญหาในกระบวนการผลิตตามข้อกำหนด ซึ่งกำลังพลในค่าย เช่น จ่าสิบเอกสงกรานต์พาณิชย์ ได้ปลูกผักปลอดภัยสไตล์คนเมืองที่หน้าบ้านพัก แม้จะมีพื้นที่จำกัด แต่สามารถปลูกพืชผักได้ผลผลิตหลากหลายชนิด ไว้บริโภคในครัวเรือน และจำหน่ายเป็นรายได้เสริมด้วย ปัจจุบันมีการฝึกอบรมแล้ว สี่ รุ่น รวม แปดสิบ นายในการนี้มีพระราชดำรัสแก่คณะทำงานโครงการทหารพันธุ์ดี มณฑลฐานบกที่ ยี่สิบสาม ถึงการดำเนินงานในโครงการที่นำไปต่อยอดเป็นอาชีพสร้างรายได้
แต่ละคนแต่ละท่าน จะอยู่ในทหารจน เกษียณก็มี กิจการ ต่างๆที่เอามาเป็น ที่เราเรียนรู้ระหว่างที่รับราชการเอาไปปฏิบัติหลังรับราชการก็ยังได้หรือว่าไปให้ความรู้กับคนอื่นก็ได้ ก็เห็นกิจการนี้แล้วก็ ต่อไปก็ ขยาย แพร่ไป ในบริเวณที่ถิ่นทุรกันดารก็ ยิ่งดีอย่างบางทีก็ถ้าดูว่า สอน เราทำเรื่องเกษตรก็ไม่ใช่ว่าแค่เรื่องเกษตรแต่จะมีจะมีความสำคัญในเรื่องของการ แปรรูปหรือการเรียกว่าการถนอมอาหาร แล้วก็ งานด้าน หัตถกรรมหรือว่า แม้แต่เรื่อง พาณิชย์การ ค้าขายซึ่งก็เป็นวิธีที่ออกมาขายอย่างปกติหรือว่าขายออนไลน์ขาย หรือก็ทำ ด้วยเรื่อง คอมพิวเตอร์หรือเรื่อง เรื่อง ต่างๆอีกได้อีกหลายอย่างเพราะว่าของปัญหานี้เห็นก็เก่งหลายๆอย่างนะก็จะเผยแพร่ความรู้พวกนี้ไปได้